โลกรัมสิเอาตัว ใหญ่ๆไว้ก่อนเอากิโลกรัมกิโลกรัมไว้ก่อนตัวใหญ่ๆไว้ก่อนนะตัวใหญ่ๆไว้ก่อนมาเปรียบเทียบกันตรงนี้ นอกจากว่าเขาให้มาเป็นขีดขีดเหมือนกันแล้วค่อยมาเปรียบเทียบย่อยอีกทีนึงใช่ไหมคะลูก ทีนี้ใครถูกหมดเลยมีไหมคะลูกอ่ะมาดูกันต่อนักเรียน นะคะลูก มีเพิ่มเติมอีกจงตอบคำถาม นะน้ำหนักน้ำหนัก พ่อหนักกี่กิโลกรัมคะนักเรียน เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมแม่ล่ะ ห้าสิบหกกิโลกรัมวีระล่ะคะ สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมธิดา ค่ะสามสิบสามกิโลกรัมมานะล่ะคะ ยี่สิบสี่กิโลกรัมชูใจล่ะคะ สิบห้ากิโลกรัมอ่ะมาดูกันเลยมาตอบคำถามกันนะ ข้อที่หนึ่ง แม่กับวีวีระใครหนักกว่ากัน นักเรียนตอบบอกว่า อะไรคะลูก ตอบได้หรือยังอ่ะมาดูเฉลยกันเลย นะคะลูก เฉลย แม่หนักกว่า แม่หนักต้องห้าสิบหกกิโลกรัมส่วนวีระหนักเพียงสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมใช่ไหมลูก ต่อไปข้อสองค่ะ ฟังคำถามให้ดีเขาถามว่าพ่อหนักกว่าแม่กี่กิโลกรัมเขาไม่ได้ถามว่าใครหนักกว่าแม่ตอบพ่อพ่อพ่อเลย นะอ่านอ่านคำถามให้ดีก่อน พ่อหนักกว่าแม่กี่กิโลกรัมคะ พ่อหนักเอาไปดูน้ำหนักของพ่อก่อนพ่อหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมส่วนแม่นั้นหนักห้าสิบหกกิโลกรัมให้หาค่าความต่างกันก็นำไปทำไม ลบจำนวนมากเป็นตัวตั้งจำนวนน้อยเป็นตัวลบ เจ็ดสิบห้าลบด้วยห้าสิบหก นะได้เท่าไหร่ คำตอบได้หรือยังคะ อ้าวมาดูที่ตรงที่นักเรียนคิดหรือเปล่าไหนใครตอบได้แล้ว เจ็ดสิบห้าลบด้วยห้าสิบหก ใครถูกบ้างคะ อ้าวสิบเก้ากิโลกรัมใครถูกบ้างเอ่ยโอ้เก่งจังเลย นะเอาฟังคำถามให้ดีนะเขาถามว่าอะไรนะ ข้อที่สามค่ะธิดาหนักกว่าชูใจกี่กิโลกรัมเอาตอบพร้อมกันไม่ต้องเขียนลูก นะคะไม่ต้องเขียนลงไป ธิดาหนักสามสิบสามกิโลกรัม ส่วนชูใจหนักสิบห้ากิโลกรัม ให้หาค่าความต่างกันนำไปลบ เปรียบเทียบการต่างกันเท่าไหร่นำไปลบไม่ใช่ไปบวกกันนะเพราะเขาไม่ได้ถามว่าสองคนหนักรวมกันเท่าไหร่สามสิบสามลบด้วยสิบห้าค่ะนักเรียน โอ้มีคนตอบถูกด้วยมีคนตอบถูกด้วย อ่า สิบแปดกิโลกรัมค่ะนักเรียน สามลบด้วยห้าไม่ได้ใช่ไหมคะต่อไปหลักสิบ สามสิบกระจายไหมสามถ้าหนึ่งสิบ หนึ่งสิบเท่ากับสิบหน่วยสิบบวกสามเป็นสิบสาม สามสิบกระจายเป็นหนึ่งสิบก็เหลือยี่สิบนะคะสิบสามลบด้วยห้าเหลือแปด ยี่สิบลบด้วยหนึ่งสิบเหลือหนึ่งสิบ ต่อไปข้อสี่ ชูใจ เบากว่าพ่อกี่กิโลกรัม ให้หาค่าความต่างกันก็นำไปลบนะคะ อะไรลบกันลูกน้ำหนักของใครเป็นตัวตั้งจำนวนมากเป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าลบด้วยสิบห้าค่ะนักเรียนเร็ว ชูใจเบากว่าพ่อเท่าไหร่ อ้าวตอบถูกอีกแล้วค่ะอ่าเฉลยกันเลยปลายทางด้วยใช่ไหมคะ ค่ะเจ็ดสิบห้าลบด้วยสิบห้าหลักหน่วยลบกันก่อนห้าลบห้าได้เท่ากับศูนย์เขียนศูนย์ในหลักหน่วย เจ็ดสิบลบด้วยหนึ่งสิบเหลือหกสิบเขียนหกในหลักสิบข้อนี้หกสิบกิโลกรัมนะคะ ชูใจเบากว่าพ่อ ข้อที่ห้า มานะ เบากว่าวีระ กี่กิโลกรัม อ้าวใครตอบได้เร็ว มานะคนไหนล่ะคนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ก็เห็นชื่อไว้แล้วกำกับไว้แล้วลูก อ้าวที่ยกมือชี้ไปน่ะ มานะนั้นหนักยี่สิบสี่กิโลกรัมส่วนวีระนั้นหนักสี่สิบเจ็ดกิโลกรัม เท่าไหร่คะ ตอบถูกอีกแล้วยี่สิบสามกิโลกรัมค่ะ สี่สิบเจ็ดลบด้วยยี่สิบสี่อ่าเจ็ดลบด้วยสี่เหลือสาม สี่สิบลบด้วยยี่สิบเหลือยี่สิบเท่านี้ก็ยี่สิบสามกิโลกรัม นะคะเป็นไงนักเรียนเปรียบเทียบได้เก่งเหลือเกินนะคะลูกข้อหกค่ะน้ำหนักของธิดา และมานะ รวมกันได้กี่กิโลกรัม รวมกันนั้นไปทำไมรวมกัน อ้าวตอบมาเลยค่ะได้เท่าไหร่ กี่กิโลกรัม
สามสิบสามบวก
มีคนตอบถูกอีกแล้ว จ้า สามสิบสามบวกยี่สิบสี่ก็ได้ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมสามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดอ่ะบวกหลักหน่วยก่อนต่อไปก็ไปบวกหลักสิบ สามสิบบวกยี่สิบเป็นห้าสิบนักเรียนคะหยิบ แบบฝึกขึ้นมา นักเรียนนำมาด้วยทุกครั้งนะคะลูกนะ นำมาด้วยนะคะอย่าลืม มาดูการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะนักเรียน หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบสี่ จงเลือกขีดเส้นใต้ นะคะคำว่าหนักกว่าหรือเบากว่าให้ถูกต้อง ค่ะ ดูเลยนะคะ ชูใจหนักเท่าไหร่คะ ชูใจหนักสิบเก้ากิโลกรัม มานะหนักยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม นะคะชูใจ หนักกว่าหรือเบากว่ามานะคะนักเรียน ใครว่าชูใจหนักกว่า ก็ขีดเส้นใต้ที่ตรงหนักกว่ามาหรือนักเรียนเห็นว่าถ้าชูใจเบากว่าก็ขีดเส้นใต้ตรงที่เบากว่านั่นเอง นะคะ หนักกว่าหรือเบากว่าคะนักเรียน คะ เบากว่านะคะขีดเส้นใต้มาเลยใต้คำว่าเบากว่าอ้าวลงมือขีดเส้นใต้เลยค่ะใช้อะไรขีดคะ ไม้บรรทัดเลยค่ะนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้มาเลยตรงเบากว่าตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ครูกมล หนักห้าสิบสามกิโลกรัมครูสุดใจหนักห้าสิบแปดกิโลกรัม นะคะ ครูกมลคนไหนคะครูกมลผู้ชายใช่ไหมคะ หนักกว่าหรือเบากว่าครูสุดใจคะนักเรียน ครูกมลนี่หนักห้าสิบสาม ส่วนครูสุดใจนั้นหนักห้าสิบแปด ก็ต้องเป็นยังไงกว่าคะนักเรียน หนักกว่าหรือเบากว่า เบากว่าอ้าวขีดเส้นใต้ตรงนี้มาเลยไม้บรรทัดขีดนะคะเบากว่าตรงนี้มา ไปนะคะ ข้อที่สามค่ะนักเรียน สุนัขหนักเก้าขีด แมวหนักหกขีดเพราะฉะนั้นสุนัข เป็นยังไงคะหนักกว่าหรือเบากว่าแมว อ่าเลือกเอาเองเลือกพิจารณานะคะสุนัขหนักเก้าขีดแมวหนักหกขีดนะคะลูก ต่อไปข้อสี่นะคะขนม ขนมนี่หนักหกขีดส่วนผักนั้นหนักสองขีด เพราะฉะนั้นขนมอ่าตรงนี้นะคะขนม หนักกว่าหรือเบากว่าผัก นะคะขนมหกขีดผักสองขีดได้ไหมคะ กาใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นมาแล้วก็ฝากตรงนี้นิดนึง นะคะไม่มาก หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ จงเติมคำว่าหนักกว่า หรือเบากว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นะคะเจ็ดกิโลกรัมเป็นยังไงกว่าเก้ากิโลกรัมคะ หนักกว่าเบากว่าหรือเท่ากับคะ ก็ต้องเป็นยังไงคะเบา กว่าอันนี้แปดนะคะขอโทษค่ะแปดกิโลกรัมตรงนี้นะคะเจ็ดกิโลกรัมก็ต้อง เบากว่าแปดกิโลกรัมนะคะฝากมาด้วยนะคะนักเรียน นะคะการบ้าน ค่ะ วันนี้ก็เรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะอะไรหนักกว่าอะไรเบากว่าก็ดูจากสังเกตจากตัวเลขนะคะค่ะ ฝากนักเรียนไว้ด้วยนะคะค่ะ วันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ